สวัสดีครับผมนายศิริวัฒน์สุตตาแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ปวสหนึ่งครับวันนี้จะมานำเสนอ ห้อง ศูนย์การเรียนรู้ท้องถิ่นนะครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นครับเชิญดูด้านในได้เลยครับ ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับดนตรีนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะครับ ไอโอไอโอ
อ้าว
โอ้ได้ยินเสียงเขาเหมือนได้ใส่ <laughs> ลองพิมพ์เสือ
แนะนำแนะนำ
ลองพิมพ์เสืออันนี้ เป็นเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับอันนี้เขาเรียกเฟิร์มครับ เฟิร์มครับอันนี้จะเป็นผ้าสิ้นและผ้าตะโลงฮะ ส่วนนี้จะเป็น ตะเกียงนะฮะ ตะเกียงฮะ แล้วก็จะมีผ้าม่านนะ เป็นเถียงนาน้อย ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ที่ตักน้ำนะฮะและนี่คือโอ่งน้ำฮะ นี่คือของเล่นสมัยโบราณนะฮะ เขาเรียกว่าที่เดินกะลาฮะ ครับมาถึงตรงนี้ฮะ สมัยก่อนไม่มีเครื่องสีลงสีนะฮะเราก็จะใช้นี่ฮะ จะเป็นเครื่อง บด กระเทาะเปลือกข้าวนะฮะ ที่การใช้นะฮะ ก็จะทำให้ดูฮะ ก็ทำแบบนี้ฮะ ปั่นไปเรื่อยๆฮะจนกว่าข้าวจะ เป็นเม็ดนะฮะแบบนี้ฮะ ครับ ส่วนต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น นี่ฮะคนโบราณ อัจฉริยะจริงๆฮะนี่เขาเรียกคันไถฮะหรือไถฮะ อันนี้เขาเรียกไม้คานฮะเอาไปใช้หาของฮะสมัยโบราณ อันนี้ จะเป็น อุปกรณ์ดักหนูฮะสมัยโบราณและปัจจุบันก็ยังคงใช้ จะเป็นบ่วงฮะแถวบ้านเรียกบ่วงฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องดักปลาฮะ จะเรียกว่าชัยไซครับหรือไซ ก็จะมีหลายรูปแบบกว่านี้นะฮะแต่วันนี้มีแค่นี้ฮะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเครื่องดักปลาไหลฮะ เรียกว่าอีจู้ฮะ และนี่ก็เป็นที่ใส่ ใส่ ใส่ใส่กบใส่เขียดนะฮะเรียกข้องฮะ และนี่ก็จะเรียกว่าเป็นฝาชีครอบอาหารนะฮะ
จบจบจบบัดนี้สามนาทีดิ
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ